รีวิวการกินซาโมซ่ากันครับ รีวิวกินซาโมซ่าอ่ะคิวจัดเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเขานะครับ ด้านในจะเป็นไส้ถั่วอย่างเดียวนะฮะ
อันนี้ไส้มันไม่ใช่เหรอครับ
เออไส้มันไส้ถั่วนั่นนะอ่ะนี่จิ้มน้ำจิ้มก่อนช้าๆนะฮะ นี่รีวิวกินซาโมซ่าอาหารฝั่งมอญใช่เปล่า ไม่รู้นะ ไหนขอดูไส้ด้านในหน่อยฮะ รีวิวรสชาติหน่อยครับ รีวิวรสชาติหน่อย
มีมัน เผ็ดๆมีกลิ่นหอมนิดหน่อยครับ แล้วก็ซอสอร่อย
พูดดังๆ ซอสอร่อยเหรอ
ใช่ใช่
จัดอีกหน่อย จัดอีกหน่อย นี่ ใครมาเที่ยวสะพานมอญอย่าลืมอร่อยจริงไหมไม่ได้อวยใช่ไหมรสชาติ
ใช่ครับ
อร่อยกว่าเมื่อคืนมาที่เราซื้อที่ตลาด
อร่อยเพราะว่ามันคนละรสชาติกัน
อ๋อคนละรสชาติกันนี่คุณผู้ชมดูนะ เนี่ย
ไส้มัน
ไส้มัน
ใช่ครับ
นะฮะ
อร่อย
นี่เรากินก็อาหารโจ๊กอร่อยนะ อันนี้ผมชิมแล้ว อันนี้ก็อร่อยปลาตั้งโก นี่ฮะ แต่นี่โอ้โหเอาจัดอีกอึ๊บ ฟวบโอ้โห